สวัสดีครับ พบกับอนาคตสดใสด้วยไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณนะครับ วันนี้เราจะไปดูความสำเร็จของโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคา หรือ solar rooftop สำหรับอาคารขนาดเล็กครับ โดย solar rooftop นั้นเป็นนโยบายใหม่ที่ภาครัฐ ส่งเสริมให้มีการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ และเปิดรับซื้อครั้งแรกเมื่อปี 2556 solar rooftop ที่รับซื้อต้องมีขนาดไม่เกิน 1,000 กิโลวัตต์ เพื่อส่งเสริมให้เจ้าของอาคารบ้านเรือน ได้เป็นเจ้าของโรงผลิตไฟฟ้าด้วยตนเองครับ และเพื่อผลิตไฟฟ้านำมาใช้ทดแทนโรงไฟฟ้าที่เสริมในช่วงการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในแต่ละวัน หรือโรงไฟฟ้าประเภท Peaking Plant ซึ่งจะช่วยลดการลงทุนของภาครัฐ และยังช่วยลดโหลดการใช้ไฟฟ้าสูงสุดระหว่างวันอีกทางหนึ่งด้วย โดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้เปิดรับซื้อเมื่อปลายปี 2556 จำนวน 200 เมกะวัตต์แบ่งเป็น 1. อาคารธุรกิจขนาดเล็ก กลางใหญ่และโรงงานจำนวน 100 เมกะวัตต์ และ 2. บ้านอยู่อาศัยจำนวน 100 เมกะวัตต์ ในอัตรา Feed in Tariff หรือ FIT คงที่ในระยะเวลา 25 ปีตามตารางนี้ครับ และกำหนดให้จ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ภายในเดือนธันวาคม 2558 สำหรับ solar rooftop บนหลังคาอาคาร และโรงงานที่เปิดรับซื้อจำนวน 100 เมกะวัตต์ ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมาก โดยมีผู้ยื่นข้อเสนอมากถึง 1,481 ราย จำนวน 609.37 เมกะวัตต์ ทำให้โครงการนี้รัฐได้รับซื้อเต็มจำนวน 100 เมกะวัตต์แล้วครับ ซึ่งขณะนี้หลายโครงการได้เริ่มขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้างแล้ว สำหรับโครงการ Solar Rooftop อาคารธุรกิจขนาดเล็กต้องมีขนาดระหว่าง 10-250 กิโลวัตต์ ได้ค่า FIT ปี 2556 ราคา 6 บาท 55 สตางค์ต่อหน่วย เป็นเวลา 25 ปี หลายคนเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ ผมจะพาไปดูตัวอย่างความสำเร็จของโครงการ solar rooftop อาคารขนาดเล็ก ซึ่งเป็นเจ้าแรกของภาคกลาง ที่นี่บริษัทรัตนคูณ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการสนับสนุนนโยบายผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ครับ บริษัทรัตนคูณเจ้าของอาคารโรงงานให้เช่า ตั้งอยู่ที่ตำบลหอมเกล็ดอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ก่อนที่จะมาเข้าร่วมโครงการ solar rooftop บริษัทกำลังมองหาพลังงานทดแทน มาช่วยประหยัดต้นทุนค่าไฟฟ้าในโรงงานพอดี และเมื่อได้รับข่าวจากภาครัฐ เปิดรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ จึงเบนเข็มมาลงทุนติดตั้ง solar rooftop เพื่อจำหน่ายไฟฟ้าให้กับรัฐแทน โดยใช้พื้นที่บนหลังคากว่า 2,500 ตารางเมตร ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 290 วัตต์จำนวน 860 แผง มีกำลังการผลิต 250 กิโลวัตต์ เพื่อส่งขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเดือนละกว่า 30,000 หน่วย สร้างรายได้จากการขายไฟฟ้าเดือนละกว่า 200,000 บาท เรามาดูมุมมองของเจ้าของธุรกิจท่านนี้ว่ามีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์อย่างไร และผลที่จะได้รับจากโครงการนี้ครับ
คือเดิมทีเดียวเนี่ยเรามีความสนใจที่จะลงทุน ผลิตไฟฟ้านะฮะโดยพลังงานทดแทนใช้เองในโรงงาน ก็มีการศึกษาที่จะ ทำใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะโดยใช้แสงอาทิตย์ ก็คิดว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับในระยะยาว เป็นการใช้เนื้อที่บนหลังคาที่ให้เกิดประโยชน์มากจากเดิมที่ไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นเลย ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยสังคมขยายตัว อุตสาหกรรมขยายตัว ทุกอย่างมีการขยายตัว แต่สิ่งที่กำลังจะเป็นปัญหาในระยะยาวก็คือเรื่องของพลังงาน ทุกคนก็พยายามที่จะหาแหล่งพลังงานใหม่ๆ พลังงานที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ก็หมดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งก็คือสิ่งที่เราต้อง ไขว่คว้าแล้วก็หามันก็คือพลังงานทดแทนที่ ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ เป็นการมองถึงสังคมถึงคนรุ่นต่อๆไปว่าการสร้างความสะดวกสบายในปัจจุบันต้องไม่เกิดเป็นภาระกับคนรุ่นอนาคตนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะฝากถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ว่าเรามาร่วมกันตระหนักในสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ
บริษัทรัตนคูณจึงถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เล็งเห็นประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์ และนำมาดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับธุรกิจของตนเอง โซลาร์รูฟท็อปของที่นี่จึงไม่เพียงแต่สร้างรายได้ให้กับบริษัทเท่านั้น หากแต่ยังเป็นการใส่ใจถึงพลังงานของไทยในอนาคตด้วย กลับมาพบกับอนาคตสดใส ด้วยไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ